สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะฮะ อันนี้ผมเจาะ สกัดเป็นบางส่วนเลยนะ ก็ใช้ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ ตะปู นะครับ แล้วก็ค้อน นะครับ ค้อนตีนะฮะ นะครับ ค่อยๆสกัดนะฮะ เดี๋ยวจะใช้สว่านนะฮะ ก็คือเดี๋ยวต้องเอา ตัวนี้ออกมาให้ได้นะ แล้วก็ใส่ไว้ใหม่ เพราะมันใส่กันไม่ได้นะ นี่ อีนี้มันใหญ่กว่านะครับ อันเนี้ยฝาเล็ก ฝามันเล็กกว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะสกัดแล้วก็ใช้ปูนเทลงไป นะครับ อันนี้ก็คือผมสกัด ได้ดินโอ้ย ผมสกัดดินออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นพลาสติกของเก่านะ ของเก่า ถ้าของใหม่อะใส่ไปก็ได้นะครับ เนี่ย ใส่แต่ก็ต้องสกัดเพิ่มหน่อย เพื่อจะให้มันเข้า นะ อันนี้ของใหม่ นะ นะ อันนี้เป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะ ถ้านั่นปุ๊บเดี๋ยวหนูก็กัดอีก ผมก็เลยซื้อมาสองแบบ อันนี้เป็นทองเหลือง ทองเหลืองก็พอดีเลย นะครับ ผมมีไอ้นี่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมก็เอา ซีเมนต์นะใส่ลงไปเลย ปึ๊ด จบ นะ เอาซีเมนต์ใส่ลงไปเลย นะครับ ก็เสร็จแล้วนะ แค่นี้เอง นะครับ ก็เดี๋ยวหล่อซีเมนต์ได้เลยนะ ก็ตรงนี้มันเป็นหนูมันรอดไปได้แล้ว ของเก่าเนี่ยหนูมันกัดอีตรงเนี้ยขาดหมดแล้วเนี่ยของเก่ามันกัดขาดหมดแล้ว แล้วมันก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้ว ผมก็เลยซื้อมา สองแบบนะ จะใส่แบบนี้ แบบนี้เดี๋ยวก็หนูกัดอีก แต่ปัญหาคือว่า นั่นไปเรื่อยปุ๊บ มันจะเปิดออกลำบากนะเนี่ย มันจะเปิดลำบากนะ เป็นสนิม นะครับ ก็เดี๋ยวซีเมนต์ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาซีเมนต์หล่อเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะ พอดี นะครับ โอเคครับผม นะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ก็ตอนนี้ทำถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็ใช้ฝาครอบแบบทองเหลืองนะ ทองเหลืองก็กันไม่ให้หนูมันกัดด้วยฮะ เป็นเหล็กนะ ถ้าเป็นพลาสติกเดี๋ยวหนูกัดทะลุแบบเหมือนอันโน้นนะฮะ นะที่เห็นนะครับ นะ ก็ตอนนี้ก็ผสมปูนแล้วนะครับ ผสมปูนแล้วนะครับ ผสมปูน ก็เดี๋ยวใส่ปูนเลยนะครับ นะครับ ก็ถึงขั้นตอนนี้แล้วเจาะยึดติดสนิทนะครับ สนิท นะ ก็เดี๋ยวจะเทปูนนะ ใส่ปูนเลย นะครับ เดี๋ยวต้องทำอากาศก่อน ใส่ได้สกัดนะ กระเบื้องนี่แข็งมากนะ กระเบื้องเนี่ย ครับ ก็เทปูนก็ให้อยู่ระดับนี้นะครับ ก็ให้พื้นเสมอนะครับ เดี๋ยวไปหาผ้าก่อนนะฮะ ไปหาผ้าก่อน เดี๋ยว เด็กๆทำแล้วกันนะ เด็กทำ ใช้ช้อนตักเลย ครับค่อยๆเท เจ้าของบ้านทำเองนะ หรือจ้างเขาก็ เป็นพันนะฮะ ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็ทำให้มันสวยๆหน่อยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับก็คือมาถ่ายให้ดูว่า มันแห้งแล้วนะครับซีเมนต์แห้งแล้วนะครับ ก็เซ็ตตัวดีอยู่นะ ใช้ได้เลย นะครับ นะฮะ ก็แห้งแล้วนะ ให้ดู ก็หมุนได้นะครับ โอเคนะครับ